สวัสดีนะคะ เอฟ ซี วันนี้พี่พลอยมา กราบแม่นะคะ กราบกระดูกแม่ที่วัดเขาแก้วนะคะ อันนี้คือโบสถ์ค่ะ อุ้ยสวยงามมากเลยตอนนั้นเมื่อปีที่แล้วมายังไม่สวยขนาดนี้เลย ยังไม่เสร็จนะคะ พี่พลอยจะถ่ายโบสถ์ให้ดูนะคะ อุ้ยสวยงามมากเลยค่ะนะคะ อ่าที่แรกตอนที่อ่าปีที่แล้วมายังไม่เสร็จเลย ยังเป็นสีขาวอยู่เลย แต่ตอนนี้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะนะคะ เพราะว่าที่นี่เขาก็มีการยกฉัตรยกอะไร แต่พี่พลอยก็มายกด้วยแล้ว อุ้ยสวยงามมากเลยค่ะนะคะ เหมือนทางเหนือเลยเนาะ เอฟ ซี โบสถ์คล้ายๆทางเหนือเนาะ สวยงามค่ะ เอฟ ซี นะคะ บรรยากาศนะคะ มีช้างด้วยนะคะ บรรยากาศสวยงามร่มเย็นนะคะ วัดเขาแก้วบ้านพี่พลอยเองค่ะ พี่พลอยก็จะมาถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ สวย พี่พลอยเคยลงแล้วครั้งหนึ่งนะ ป้าชอบป้าถ่ายเรียบร้อย ป้าเดินมาละ เดี๋ยวพี่พลอยก็ ถ่ายวิดีโอเสร็จพี่พลอยก็จะเดินกลับ อุ้ยมีพระพุทธรูปข้างในไม่กล้าขึ้นไปเพราะว่า ไม่กล้าขึ้นไป <laughs> เพราะว่ายังไม่เสร็จเนาะ อนุญาตหรือเปล่าแค่นั้นนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เอฟ ซี นะคะ วัดบ้านพี่พลอยนะคะ วัดเขาแก้วนะคะ นี่คือโบสถ์สร้างใหม่นะคะยังไม่เสร็จค่ะนะคะ นั่นช่างก็ยังทำงานกันอยู่เลยนะคะ ช่างก็ยังทำงานอยู่ ปีทิดาทิเทีย นะคะ ป้าชอบมากนะคะป้าชอบมากเมื่อกี้มาไหว้กระดูกแม่เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เลยมาดูโบสถ์ค่ะนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เอฟ ซี นะคะ สวยงามสวยงาม โอ้นะคะ ช่างก็อยู่ข้างบนนะเห็นพี่บอยเห็นแล้วนะคะ ป้าเดินเดิน ปี no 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 go โอเค <laughs> ป้าชอบค่ะนะคะ เอฟ ซี บรรยากาศสวยงามนะคะ ป้าเดินขึ้นไปแล้วก็ให้เดินเหรอ ป้าเดินขึ้นไปก็ให้เดินเหรอเดี๋ยวพี่พลอยไม่ขึ้นนะ พลอยไม่ขึ้น <laughs> สวยงามนะคะ พี่พลอยอยากได้ ป้ายืนนะแค่นั้น